กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้อยู่กับสายฟรีซีซั่นที่ 2 ครับสายฟรีซีซั่นที่ 2 ครับผมนะหรือว่าทีมลิเวอร์พูลของเราทุกคนครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับผมนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูทีมมันก่อนเลยทุกคนครับณปัจจุบันครับผมนะปีกขวาของเราทุกคนครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่าตอนนี้กลายเป็นโจโค HG +5 ไปแล้วครับด้วยความที่ผมเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับผมเลยเอาไปขายแม่งเลยฮะสำหรับซาร่าครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยยังถือว่าเหลือกันครบอยู่ครับผมนะกองหน้าก็เป็นตอเรสกองกลางเป็นทางด้านของเจอราร์ดไอ้2ตัวเนี้ยน่าจะยืนพื้นไว้ยาวๆนะครับมานี่ก็ยังคงเป็นบวก5นะครับที่เหลือเหมือนเดิมหมดทุกอย่างทุกคนครับยกเว้นปีกและขายออกเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะตัวนี้ผมซื้อมา 90,000 กว่าๆเกือบแสนผมจำได้ขายขาดทุนครับคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะในเมื่อมันเล่นแล้วมันไม่เข้ามือคุณผู้ชมครับมันก็ต้องขายแหละนะครับดีกว่าเก็บไว้เป็นตัวสำรองอ่ะสำรองราคาเกือบแสนใน ID สายฟรีผมว่าไม่ใช่เรื่องนะครับมาเดี๋ยวผมรับผมใช้คูปอง30แล้วกันนะผมไม่ค่อยได้ขายนักเตะอยู่แล้วนะครับแล้วก็วิตินย่าเนี่ยเอาไป 10% นะครับเราจะได้ตังค์ตรงนี้ก็ผมนะ 79,000 M เดี๋ยวเรารับมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตังค์ครับนี่ครับ 146,000 M ครับคลิปนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมห้ามคาดหวังการ์ดในคลิปนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นสายฟรีทุกคนแล้วก็ด้วยความที่กิจกรรมล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่เราแลกการ์ดเหมือนที่เราเคยทำทุกคนครับมันเป็นกิจกรรมของนักเตะไทยการ์ดเป้งแจกโคตรน้อยและแต่ละ quest โคตรยากคุณผู้ชมสายฟรีที่จริงอ่ะมันอยู่รอดแหละนะครับแต่อาจจะต้องรอแบบวันแบบท้ายๆหน่อยนะสำหรับกิจกรรมนั้นครับมันก็เลยแบบไม่มีการ์ดเยอะเท่าที่ควรนะและไอ้พวกการ์ดลุ้นบวก8เนี่ยไม่ต้องสืบไม่มีครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ทีม600ไม่ใช่ทีม300เพราะฉะนั้นไม่มีการลุ้นบวก8ครับคลิปนี้นี่ครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีครับผมนะเขาให้ login เรื่อยๆแล้วก็เก็บโทเค็นนะครับแล้วก็นำโทเค็นเนี่ยไปแลกที่ร้านค้าตรงนี้นะครับนี่ครับตอนนี้เราได้มาแค่11โทเค็นทุกคนครับกว่าจะแลกเนี่ยใบเบิ่มๆก็คือใบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าผมแลกเสร็จสับที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยัดใส่ SVP แหละคิดว่าน่าจะได้สักอันหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะได้นะค่อยมาแลกนะตรงนี้3วันใช่ไหมอุ้ยตรงนี้7วันนะ น่าสนใจเพราะว่า SVP สำหรับสายฟรีเราเนี่ยถือว่าเป็นที่ต้องการมากๆนะครับแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะว่า SVP จะหมดครับผมนะตอนนี้เราก็ยังถือว่าเหลือเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ไอ้กิจกรรมเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ยัด SVP ไปจนหมดเลยนะครับสำหรับตัวให้เราแลกอ่ะกิจกรรมรายเดือนน่ะแล้วก็กิจกรรมนี้ที่มาก็มีแจก SVP ด้วยเพราะฉะนั้นก็ยังคงอยู่รอดนะครับสำหรับ ID นี้คุณผู้ชมครับการ์ดหน้าตาประมาณนี้ครับอุ้ยตังค์น่าจะเยอะนะฮะพามาดู BP หรือว่าตังค์ของเราก่อนเลยครับผมนะเริ่มต้นเรามีตอนนี้ 146,000 นะครับแล้วก็ตัวที่เราจะเสริมเนี่ยผมมองไว้เป็นทางด้านของจานคงหรือว่าโจโคคุณผู้ชมครับโจโคเนี่ยผมมองไว้เป็นปี homegrown นะ นะครับหลายๆคนจากที่ผมดูคอมเมนต์นะครับเชียร์ทางด้านของ LN มากๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าโจโคเนี่ยผมมี 3 ID ด้วยกันทุกคนครับ ID แรกก็คือ ID หลักของผมผมใช้เป็นปีเชลซีนะครับ ID ที่ 2 ครับผมนะ ID ทีม 600 ตัวนั้นจะใช้เป็น LN นะครับและ ID นี้เราจะใช้เป็น Homegrown หรือว่า HG คุณผู้ชมครับ 3 ID 3 โจโคแล้วก็ 3 ปีไปเลยนะครับจะได้เห็นในความแตกต่างนะว่าตัวไหนแบบเฮ้ยเล่นง่ายตัวไหนเล่นดีอะไรเงี้ยเชลซีผมลองแล้วเก่งมากนะครับ LN นี่คือกำลังจะซื้อแต่เคยเล่นแล้วล่ะนะครับแต่ Homegrown เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นจริงจังเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับเอามาครับตอนนี้ตังของเราเฮ้ยลืมดูครับผมนะ 230,000 กับ 4,000M ทุกคนครับสำหรับตังเริ่มต้นของเราถือว่าเยอะมากๆครับแล้วก็อย่างที่บอกครับผมการ์ดของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตคัดการ์ดที่มันลุ้นบวก5หรือว่าการันตีบวก5เอาไว้เปิดเซตที่2นะครับเซตแรกก็เปิดการ์ดสมกึกสมกักไปก่อนคุณผู้ชม สายฟรีนะคุณผู้ชมครับเปิดการ์ดที่ได้จากคลับไปก่อนนะเพราะคลับเนี่ยมันจะแจกการ์ดอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้มันมีไฟจากใบนี้ด้วยฮะสุปโชคของเรานะครับอ่ะคุณผู้ชมครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับสำหรับเซตแรก150ใบ ไปเลยครับไฟครับเพราะว่ามีสุภโชคแล้วก็จากที่ผมไล่ดูการ์ดเมื่อกี้นะครับคลิปนี้น่าจะเปิดการ์ดเอาไปขายแล้วก็มาดูครับว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่คิดว่าไม่น่าได้เสริมทุกคน การ์ดมันยังไม่เบิ่มนะอาจจะต้องรอคลิปต่อๆไปครับเพราะคลิปต่อไปเราจะแลกไอ้พวกโทเค็นได้ครับผม อุ้ยไฟโอ้ไอ้เชี่ยตกใจทำไมนักเตะไทยเอ้ย เพิ่งพูดไปว่านักเตะไทยจะมานะครับโหแล้ว3.8 ล้านยังบักเลยครับคุณผู้ชม ปิ้งมามาริโอเกิร์เซ่ 15,000 นะคุณ เชี่ยถ้าบวก3นี่จะขนาดไหนเนี่ย เกิร์เซ่ 15,000ซอลลี่มาร์ท 5,000 ครับผมนะมีคัสตันเย่ครับ โอเคหลักพันเยอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยผมว่าไม่แย่ครับเซตนี้ดูดิคือหลักพัน10ตัวมันก็10,000เหมือนกันคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ 1,500ครับผมนะ 1,600 2,000อะไรเงี้ย แล้วทำไมกระตุกนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับแต่เกอร์เซ่ 15,000M ครับเซตที่2เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันครับมันมีการ์ดที่มันไม่ได้ลุ้นอยู่นะครับเหมือนจะเปิดไม่หมดเซตแรกนะครับอีก35ชิ้น คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้บวก1แต่ไฟ รอบนี้ครับนี่ครับลุ้นบวก5 2ใบการันตีอีก1 2ใบคุณผู้ชมครับ มีใบนี้ด้วยฮะลุ้น CC แบบเบิ่มๆครับ อย่าให้น้อยหน้าเมื่อกี้นะครับผมยังไงคุณผู้ชมชอบใจซีรีส์แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช anel NagsTV หน่อยละกันนะครับขอสักประมาณ50ไลค์แล้วกันคุณผู้ชมขอไม่เยอะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคุณผู้ชมครับบอกเลยครับสายฟรีเกมนี้ต้องมีที่ยืนครับ มาดูไปพร้อมกันปีอะไร โอ้โหเรียบร้อย UCL คุณผู้ชมครับเซอร์คิโอโกเมสครับผม ที่จริงการ์ดดีนะ แค่มันออกตัวไม่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ มีเอเดซอน1,000 แม่งเอ้ย <laughs> เซตที่แล้วดีกว่าเยอะ อย่างที่ผมบอกนะครับคุณผู้ชมครับก็ขายเอาตังค์แล้วก็สรุปราคาแล้วกันอ่ะชิงขายทำก่อนเลยแล้วกันครับ โอ้ขายกัน 2-3 คิวนะฮะตรงนี้ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ Solly March นะครับ 5,000 ถ้วนได้ไหม ขอ 5,000 ถ้วนแล้วกันคุณผู้ชม นะครับไอดีสายฟรีอ่ะมันไม่ค่อยมีของอ่ะไอดีนี้โอ้โหแล้วโจโคนี่ฮะ700,000ครับปัจจุบันราคา 700,000 M คุณผู้ชมคิดดูดิ นะครับเราเพิ่งมี 200,000 คือขายหมดเนี่ยผมให้ไม่เกิน 300,000 เอาจริงๆ นะครับถ้าขายหมดอ่ะไม่เกิน 300,000 อยู่แล้วแต่อย่างน้อยครับเราก็ยังมีนะตรงเนี้ย 230,000 ครับ อ่ะต่ำไปเลยครับนี่ครับอีก 40,000 M ตรงนี้ครับ เฮ้ยไม่แน่เหมือนกันคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปเลยครับที่เหลือเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ครับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็สำหรับผมก็ถือว่าไม่แย่ครับถ้าเกิดว่าเกิร์เซ่ขายออกด้วยความที่อย่างที่ผมบอกอะ่ะมันคือการ์ดฟรีเว้ยคุณผู้ชม นะครับมันไม่ได้มี Battle Pass มันไม่ได้เติมอ่ะ มันก็พออยู่ได้แหละเอาตรงๆนะคุณผู้ชมดูจากตังค์อ่ะ 200,000 M กับ 2 สัปดาห์ผมก็ว่าไม่ได้แย่ นะครับผมว่าส่วนตัวผมคิดว่าโอเคมากๆเลยด้วยซ้ำครับใครที่เป็นสายฟรีไม่ต้องน้อยใจด้วยครับเล่นไปเรื่อยๆครับแต่ต้องเก็บตังค์ให้เป็นนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนที่เป็นสายฟรีชอบมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยพอถามก็บอกว่าไปซื้อตัวนั้นแล้วก็ขายตัวนี้มันโดนภาษีเยอะเกมเราอะเพราะฉะนั้นอยากทำทีมเทพเก็บตังค์ให้เป็นนะครับแล้วค่อยไปโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะทีเดียวนะครับนะตอนนี้ก็จะมีไอ้พวกคาริอุสแต่ผมยังไม่ซื้อแล้วกันนะคาริอุสแต่ผมยังแบบเฉยๆอยู่นะยังแบบไม่ได้อยากได้นะครับเอเมเรชานผมจะเปลี่ยนจากตัวที่ผมใช้เป็นปีอัพใช่ไหมจะเปลี่ยนมาเป็นตัว FA ราคาก็ถือว่าแรงอยู่ครับ120,000ครับผมนะเดี๋ยวรอให้มันตกสักหลักแสนอะแสนถ้วนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะซื้ออยู่ครับมีตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับตัวนี้น่าสนใจนะครับ stat สวยด้วยนะสำหรับกลางรับคนนี้ครับ แต่ผมดูจากกราฟแล้วน่าจะหายากนะครับราฮิมเซอร์ลิงครับเป็นอีกหนึ่งอันนี้คือ1 choice นะไม่ใช่ว่าผมจะซื้อนะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ผมมองไว้สำหรับราฮิมครับอิบโรฮิมาโกนาเต้ครับเซนเตอร์แบ็กของเราถ้าเกิดว่าสลับสับเปลี่ยนหรือว่าไล่ FP เพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็อาจจะมียัดโกนาเต้ไปด้วยครับแล้วก็จะมีโคดี้กักโปครับตัวนี้ก็น่าสนใจครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ผมมองไว้ตอนแรกว่าจะซื้อตัวนี้ก่อนด้วยซ้ำ นะครับถ้าราคาพอๆกันตัวไหนมีขายผมซื้อตัวนั้นนะครับ แต่โจโคมันจะดีกว่ากักโปตรงที่มัน2เท้าครับคุณผู้ชมครับแต่กักโปจะดีกว่าโจโคตรงที่มันจบสกอร์คมกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู stat นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะเปิดบอลดีกว่า8เลย นะครับจบสกอร์มากกว่า9 9นี่คือเยอะมาก แต่ที่เหลือนี่คือฝั่งนี้ก็กินขาดเหมือนกันเรื่องของความคล่องตัวนะเพราะโจโคมันตัวเล็กนะครับกักโปนี่คือเกือบ190นะครับ body รูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับเพราะฉะนั้นก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับหรือผมอาจจะเอาโจโคยืนขวานะครับกักโปยืนซ้ายก็ได้กองหลังอีกหนึ่งคนก็จะเป็นฟานไดครับตัวนี้เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วก็ซื้อเพราะว่าจะมาลด FP ด้วยนะครับมีหลุยส์ดีอาร์สครับอีกหนึ่งฝั่งนะครับที่ต้องมาแข่งขันกันครับระหว่างตัวนี้หรือว่าจะเป็นกักโปอีกทีหนึ่ง แต่ดีอาร์ตเนี่ยผมเฉยๆนะตัวที่ผมชอบแล้วว้าวที่สุดใน full ลิเวอร์พูลจากที่ผมจับมาทุกคนครับซาดิโอมาเน่ตัวนี้คือที่สุด นะครับถ้าเกิดว่าดีอาร์มันล้านหนึ่งอ่ะผมอาจจะเก็บตังค์เพิ่มแล้วก็เอาซาดิโอมาเน่เลยนะเพราะมาเน่แม่งเก่งแบบเก่งมาก นะครับเป็นตัว2เท้าที่ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วอ่ะในทีมที่แบบอยู่ในขนาดนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่นับตอเลสที่แบบราคาแพงๆอ่ะมาเน่ของผมเนี่ยซื้อมาไม่ถึงหมื่นแต่เก่งชิบหายนะครับคุณผู้ชมนี่ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมครับผมขนาดละออนมา2สัปดาห์ครับของแบบเปิดแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับประมาณนี้ครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเปิดการ์ดขายเก็บตังค์นะครับคลิปต่อไปก็ภาวนาให้ผมแบบเปิดได้ตัวแบบเบิ่มๆนะกันแล้วก็คลิปต่อไปคิดว่าน่าจะได้แลกนะสำหรับตัวโทเค็นครับจากนั้นเดี๋ยวมารวยล้นฟ้ากันครับไปทุกคนครับผมนะคลิปนี้แยกย้ายครับผมนะฝันดีราตรีสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนที่ผมอัดเนี่ยกำลังจะเช้าแล้วยังไงอัดเสร็จขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยตื่นมาตัดเดี๋ยวว่ากันครับผมนะฝันดีทุกคนครับผมไปแล้วจุ๊บๆครับสวัสดีครับ